เจ้าผีดิบตัวน้อยเดินวนไปวนมาเขาสะดุดและหกล้มลงไปบนพื้นเขาสะดุดและหกล้มลงไปบนพื้น พี่เขาสองตัวบินอยู่บนหัวพวกเขากลัวแมงมุมและวิ่งหนีไปหลบใต้เตียงพวกเขากลัวแมงมุมและวิ่งหนีไปหลบใต้เตียงหลบใต้เตียงพี่ดูดเลือดสามตัวกำลังมองหาเลือดฝนกำลังตกและเขาลื่นล้มลงในโคลนฝนกำลังตกและเขาลื่นล้มลงในโคลน แม่มดสี่ตนกำลังบินด้วยไม้กวาดนกฮูกบินไล่พวกเขากลับเข้าห้องไป นกฮูกบินไล่พวกเขากลับเข้าห้องไป ตัวน่าเกลียดหาตัวไม่มีอะไรจะทำมาเห่าใส่พวกเขารีบวิ่งอย่างไว มาเห่าใส่พวกเขารีบวิ่งอย่างไว มนุษย์มาป่าหกตัวมองหาอาหารพายุมาและพวกเขารีบกลับเข้าป่าไปพายุมาและพวกเขารีบกลับเข้าป่าไป เข้าป่าไป โครงกระดูกเจ็ดตัวกำลังเล่นก้อนหินลมพัดอย่างแรงและพวกเขากลายเป็นกองกระดูกลมพัดอย่างแรงและพวกเขากลายเป็นกองกระดูก กอบลินแปดตัวกำลังวางแผนร้ายเห็นหนูและหันหลังวิ่งไปหาหัวหน้าของเขาเห็นหนูและหันหลังวิ่งไปหาหัวหน้าของเขาหาหัวหน้าของเขาอยากเคี้ยวกาวตัวกำลังเคี้ยวต้นไม้พวกเขาไม่ระวังเลยโดนฝูงผึ้งรุมต่อยพวกเขาไม่ระวังเลยโดนฝูงผึ้งรุมต่อย มัมมี่10ตัวกำลังมองหาบางอย่างยิ้มทันทีแล้วพูดว่าสุขสันต์วันฮาโลวีนยิ้มทันทีแล้วพูดว่าสุขสันต์วันฮาโลวีนสุขสันต์วันฮาโลวีนที่น่ากลัวทุกคนสุขสันต์วันฮาโลวีน